ไอ้เอาปืนที่กูก็บอกดิสัตว์ อาโน
ไม่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์
เฮ้ยชอบก็ได้นะ
ปฏิเสธไม่ลงเลย ตอนแรกให้ฟรีด้วยผมไม่เอา ไอพี่คิดตังค์
ได้ของแล้วนะครับ
ได้แล้วครับ
ไปร่วมที่ไหนพี่
100 บาทครับ โอ้โห ไม่เอาตังค์ด้วย
โอ้โห
ดีมาก
ดีป่ะ
มาก
เอาทุนพี่300,000พวกกัน
เฮ้ยกูเอาอ่ะเอาที่พูดเลยถ้าไอ้ต่อไม่เอากูเอาก๊อฟมึงเอากำไรเหรอมึงเอากับพี่กับน้องมึงเอาปะล่ะ
โอ้ยเหี้ย เป็นชุดเลยนะ
ดักทุกทางเลยไม่
เอาไอ้เหี้ยกูขายของมึงกูไม่เอากำไร
แหมก็เป็นลูกค้าผมบ้างเนี่ย
มันเกิดขึ้นมาเหี้ยบอกเปิดผมได้หมดเลยเนี่ย
100 เดียว
มันจะมีเบิร์
ได้เว้ย
แน่
อ๋อนั่นมันตะเกีย
เขาไม่เอาตังค์ผมบอกพี่เอาเถอะ เขาบอกว่าเขาขอ100 อุ้ย100ก็ดีแล้ว
โวยบ้า
เดี๋ยวตะเกียร์
เดี๋ยวไม่บอกให้
อะไรนะ
มันจะมีเบาะที่เป็นนอตเกียร์
ใส่ได้ครับ
ลายด่างๆอ่ะ เฮ้ยมันได้ยุคไปเนี่ยกูเอาจริงอ่ะ
เดี๋ยวเราขายในไลฟ์เลย
เอา201,000ก็ได้
เปิดเท่าไหร่คันนี้
เฮียสามสิ
แต่ถ้ามีใครให้มากกว่านะครับในตอนที่เทปนี้ on air ออกไปนะครับ ติดต่อพี่ต่อได้เลยนะครับ
อ่ะ
เอาเหรอ
รถสามสามเมตร
รถสัมปทานมิตรแท้นะครับ เปิด
มีในระบบ
นี่ไม่ใช่สวมอันนี้สวม
ไม่เก็ตเหรอ ไม่เก็ตเหรอ
เปิดที่300,000
พี่ตึกก็ได้ว่ะ เอาประมูลกันเลย ผมยังไม่ตอบเลยนะ
เริ่มเห็นค่าพอเห็นก็ทำ
เมื่อวานว่าเยี่ยนี่บอกเยี่ยถูกนะเร็ววะ
ก็ดี
เฮียดูเนี่ยเราจะต้องเอาไม่ได้นะผมเนี่ย
ซื้อมาเมื่อคืน
สามแท้มีพรบปีนี้พร้อม
โอ้โห
ซื้อ 4 ทุ่ม รอตอนวะ
อ๋อสั่งมาไง
เฮ้ยแล้วของกูยังไม่ได้เลย
จ่ายตังค์ยัง
จ่ายตังค์ยัง
อ๋อต้องจ่ายก่อน
โอ้โห
จ่ายกันทั้งนั้น
จ่ายก่อนเหรอ
ใช่
ไม่ได้ของก่อนเหรอแล้วถ้ามันเอาเงินกูไปหมดอะ
พี่นันยังไม่ได้เลยนะ
ทำเลยกู
เอาสีอะไร
เอา
เขียวแดง
เอาเงินทองเงินทองเงินทอง
โอ้โหตัวเงินตัวทองเลยเหรอ
สีอะไรสวยอ่ะ
กูยังชอบสีเงิน
อันนี้มันลอกเปล่ามันเป็นดีอ่ะของดีเปล่า
ดีดิทองเหลืองดิ
ทองเหลืองชุบแล้ว
โชว์โหพี่
เขาเช็คเอาแม่เหล็กไล่
เอาเงินครับเอาเงินครับ
รับประกัน15 ปีไม่มีขาดไม่มีพัง
ครับ
แล้วหลังจากนั้นอ่ะ
หลังจากนั้น
ของกูไม่เอาบัด
15 ปี
ไม่เอาบัดดี้โดนนะ
เอาอะไร
บานาน่า
บานาน่า
นึกว่าลาซาด้า
จะกูดบานาน่า บานาน่า
ไม่ถูกใจขอเปลี่ยนน็อตอีกหัวไม่ดี
มันไม่เหมือนแฟตบอยอย่างนี้อันนี้มันยาง
สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิว Fat Boy 1997 ครับ วันนี้พิเศษยังไงครับพี่ตู้เชิญครับ
เป็น Fat Boy ปีสุดท้ายครับผมที่ผลิตสีเนี่ยดูอาจจะเป็นเหมือนว่าธรรมดาไม่ได้ limited แต่เป็นสีแดงดำครับ300,000คันนี้เปิดไว้
แต่ฟอง
เอกสารอะไรครับ
สวม
สวม
สวมแปลว่าสวม
แล้วนี่มันวิ่งได้จริงเลยไหมครับพี่กอฟครับมันแบบว่าขี่ดีไหมพี่
โอ้ขี่ดีมาก
เฮ้ยรีวิวเต้นด้วยดิ
อาโนคนเหล็กรู้จักป่ะเคยดูหนัง
เอาอาโนมา
อาโนมาแล้ว
ทุกทีเนี่ยเป็นของแต่งเป็นท่อบัฟแต่ของเราท่อครับ
ท่อครับท่อครับถ้าสนใจยังไงติดต่อมันเลยนะครับถ้ารถยังอยู่คุณก็เอาไป
แต่ถ้าเกิดซื้อวันนี้เราลดไปเลย
เท่าไหร่พี่
10,000
12,000 290,000ครับเพราะว่า
290,000
หักจากที่ว่าเราขี่จาก
กูช่วยอีกหมื่นนึง
มา
วันเนี้ย
เอา280,000ครับใครซื้อวันนี้พี่ติดช่วยอีก10,000 280,000เพราะเราขี่มา
เอาอาโนมาแล้วพี่
เอาพี่อาโน
บวกให้พี่อาโน100นะครับเปลี่ยนไปใจ
โอ้ไม่ดังนะป๋า
เฮ้ย เอาแล้วมึงอีกอย่าไปเล่น
คือดีของเล่นอีกแล้วของเล่นอีกแล้วก่อน
ไก่ไม่แต่งอ่ะพี่
เออสปริงมันไม่ได้ว่ะ
ไม่แต่งอีกก็ แต่ผมว่ากระบอกเนี้ยลั่นทุกนัด แน่นจัดกระบอกเนี้ยลั่นทุกนัด เนี่ย
ปืนเราก็เล่นกันเหรอ
โอ้ลั่นทุกนัด
แนวของแต่ง อย่าไปเล่นเลยอย่างเงี้ยมันของดีไป
มีด้ามปืน ปืนเพียบเลย ด้ามปืนเพียบเลย
พีเตอร์ ตึงอย่างเงี้ย พีเตอร์ เอาเครื่องโชว์เวลเปล่า
เรียนงานหล่อ
เป็นนี่ด้วย
<laughs> เอาครับวันนี้เรามากินอาหารอีสานที่อยู่ทางเหนือครับ
เหนือ
อาหารเหนือที่อยู่ทางอีสาน ไม่รู้อ่ะ
พิษณุโลกเขาเรียกเหนือ
เหนือ
เหนือครับ
อันนี้ก็ที่เห็นอยู่ด้านหน้าของพี่ว่านนะครับเขาเรียกว่าลู่ใช่ไหมครับ ลู่สุกใช่ไหมครับพี่
ลู่สุก
ลองชิมเลยพี่น้อง
ไปนาน ลู่สุก
ไส้ที่กรอบมากครับ
แซ่บมากใครไม่กินถือว่าพลาดครับ
อร่อยมากครับ
ลำ
แต่ร้อน
อ๋อ
เสื้อคอเต่าเหี้ยแต่งตัวไม่ดูอากาศเลยเว้ย
เฮ้ย
พี่ไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนเนี่ย
นึกว่าอยู่
นี่ตู้อดิเรกนะครับ
แต่
โชว์ที่คาเฟ่คืนนี้นะครับ มีแต่ไม่ยายทั้งนั้น นี่ขอลองนี่ครับ นี่คือลู่นะครับ ไม่ใช่ลู่วิ่งนะ
จับไปหนึ่งค
เด็ดแน่
ว่าอร่อย
พริกล้วน
รสชาติ northern มากเลย เครื่องแกงดีมาลองกินกันเองนะ ลู่สุก
เดี๋ยวรู้สุกร้านอะไรร้านอะไร
ลาบลู่เนี่ย
ลาบลูกป้าติ๋วลาบเป็ด
ำโอเคลุย
ลุย
ที่
วันนี้แชปเราทั้งแชป Iron Crew นะครับ มาด้วยรถ Evolution นี่ Evo ทุกลำ
อ่ะไล่แต่ละลำเลย
บอกปีรถตัวเองเลย
พี่ก๊อฟของพี่ก๊อฟเป็นรุ่นอะไรครับ
Bigger Softail ครับ ปี 1997
โอ้โหนี่
ผมบอกแทนพี่ว่าก็ได้ครับคันนี้ FXR รถพ่อตึกครับ
รถมอเตอร์ครับ แต่งยังไงให้ดูโจร
โอ้โห คันนี้ไดน่ารถพ่อตึกครับ
รถมอเตอร์ครับ คันนี้ครับคันนี้ครับ
คันนี้ FXR รถพ่อต้อมครับ
รถมอเตอร์ครับนี่ครับ FXR 2 ลำ
นี่คนเหล็ก 2024 อาโนชวาสเนกเกอร์
เรามีอาโดตัวจริงมาให้ดูด้วย
ไอ้วาน
อันนี้สีฟ้า
มา
แต่เจ้าของเขาไม่ชอบเขาชอบสีเหย
เจ้าของคือใครครับ
ลูกพี่ตึกครับตึกครับ
ก็ลูกพี่ตึกครับ
ไอ้คันนี้ผ่านไปผ่านไปผ่านไปคันนี้ผ่านไปเลยคันนี้ผ่านไป
อันนี้คันนี้มีตัวเล่นอยู่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แปลว่าอะไรเนี่ย
หีรีบ
คันนี้นะครับคันนี้นะครับ
อันนี้อธิบดีครับอธิบดีครับนี่รถอธิบดีครับ
อธิบดีครับสารวัตร โอ้
ระดับเจ้าสัวนี่
เจ้าสัวแม่ป้า
FLHTP แปลว่า
และคันนี้ครับ น้องใหม่ไอรอนพัน
แล้ว
ต้องจอดคู่กันแดง
ไป จัดเสื้อเล็กไหม
เฮ้ยมันต้องแดงน้ำเงินขาว นะป่านะ
อธิบดีวันนี้ก็เป็นอธิบดี อ้าวเยี่ย
เช้าด้วย เช้าหน่อย
แล้วกูต้องพูดว่าอะไรวะเนี่ย อ่ะสวัสดีตอนนี้ช่วงเข้าสู่ช่วงงานเลี้ยง
เดี๋ยวก่อน อาชีพวอลเปเปอร์ครับ
อ๋ออันนี้ชื่อวอลเปเปอร์อันนี้เป็นมีมนะอันนี้เป็นมีมที่อยู่ข้างหลังจะเปลี่ยนได้ตามอารมณ์นะฮะอันนี้ก็อยู่หน้างานเดี๋ยวเราก็เข้าไปในงานกันก็ไปเจอพี่น้อง
อยากดูวอลเปเปอร์อารมณ์เศร้าอ่ะ
เล่นหน่อยเล่นหน่อย โอ้โหนี่เศร้าแล้วนะแต่คนนี้ทำอะไรเขาไม่ได้นะเขาชนะทุกอย่างคนเนี้ย
บอกไม่ได้บอกไม่ได้
เพราะพี่แสงส่อง
แสงเศร้า อยู่ที่งานอะไรพี่อยู่นี้
ก็ b a d d y Dot President Meeting ครับที่พิษณุโลกครับเราก็มากัน2 วันแล้วตรงนู้นก็มีบูธอะไรต่างๆมากมายพูดมากไม่ได้ไอ้เหี้ย ขมคออยู่
ไปไหมพี่
ไปไปไป สวัสดีครับ
อันนี้เป็นพี่น้องเราที่ ไม่อยู่แล้วนะครับ
ผมยังไม่ตายครับ
ใส่เสื้อเบอร์นะ
พี่ไม้สวัสดีครับ วันนี้
XL ใช่ไหม
ผมจะ
ไม่ทำให้พวกพี่ผิดหวัง
เผื่อพี่ครับ ผมจะไม่ทำให้พี่ไม้ผิดหวังครับ
สี
นี่เป็นพี่น้องที่ ล่วงลับไปแล้วนะครับ พี่ไม้สวัสดีครับ ครับ ตัวไหนอ่ะ
ขากลับแล้ว
อ้าวฟื้นแล้วไอ้หนุ่ม เรียบร้อยของเพชรเกม
เป็นแบตนะครับคันนี้เหมือนเดิมหรือเปล่า
อันนี้บวกใช่ไหม
อ๋อขอโทษครับ
คุณเป็ดแบงค์หิ่งห้อยไหหลอด
เข้ารอบแล้วครับ นึกว่าจะรอด
ปลาทู
เดี๋ยวไม่มีคอนเทนต์
โอ้ยพายุ
สมโอพายุสมโอ
อยากโดนฝน
ทริปนี้เสียน้อยแต่งน้อย มีนิดๆหน่อย
มีให้ได้เล่นมีให้ได้เล่น
เป็นไรกะปิกระโปงกะโหลกกะลา
ซื้อใหม่เลยไหมจะได้ซื้อ ให้เขามาส่งเลย
ๆถุงมือขาด แต่งเข็มกัด
โอ้เขาได้ยุค
โอ้โห
กลัวขาดเยอะ
เกี่ยวมือ
เกี่ยวมือ เสื้อปิว แต่งหนังติ๊ก
แต่งหนังติ๊ก
แต่งหนังติ๊กแต่งหนังติ๊กนี่ของแต่งของแต่ง
ของแต่ง
รถเป็นไรครับ
รถเป็นมอเตอร์ไซค์
ต้องเขาด้วย
ที่สตาร์ทไม่ติด
เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ใส่ต้องสามแห่
โอ้ยาวเลย
เช็ดเลยนะแค่แรกเนี่ย
แต่จริงๆอะกดตรงนั้น
ตึก
กดโซเลนอยด์ต้องติด
นี่ดูบ้าส พกน้ำมากินด้วย เวลาหิวแหขับไป
เหมือนว่าลกกับข้าวปะวะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรพี่
ก๋วยเตี๋ยวตีน้อยครับอยู่แถวแถว นครสวรรค์จะเข้าอุทัย อะไรสักอย่างเนี่ยจำชื่อไม่ได้แล้วบรรพตพิสัยอะไรสักอย่าง ไม่รู้แหละแต่อร่อยดี กินเสร็จแล้วจะออกไอ้รถผมก็ทำเร็วไง พอดีว่ามีต้องจอดแต่งคันหนึ่ง ทำอะไรไม่ได้กินเบียร์รอดีกว่าแฮ่
เรามันพวกไม่มีประโยชน์
โอ้โหไข่น็อตยังไม่เป็นเลย
มีแต่โทษ
มีแต่โทษ แล้วก็รถมึงกับรถกูเนี่ยก็เสียสองคันเมื่อกี้
โทษล้วน
นี่รถเบสไปอีกแล้ว
ปกติพี่ใช้แต่ยาหอม
อะไร
โอ้ย
ๆเขาฉีดอะไรกันนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ขอบคุณครับ
เย็น
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ร่างทองแล้ว ซื้อที่ไหนวะ
ไม่เอา กูชอบความร้อน
เฮ้ยเจอ
เอา ฉีดหลังแล้วกัน
เจอถ้าอย่างนี้เราฉีดลิ้นก่อนละ มันจะจ้าซะเหลือเกิน เย็นนะพี่เฮ้ยดีว่ะ
ทำไมกูแสบอ่ะ เยอะไปกูเป็นอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ตกใจตกใจตกใจ
ไอ้บ้าสจัดมาให้กูอันนะ
มันต้องขี่รถพี่ขี่รถเฟี้ยวเลยอะ
ถ้าเกิดขับรถ
นวัตกรรมใหม่อย่างเงี้ย
แจ๋วเลย
สบายเลยพี่จริง
ออกไฟแดงเนี่ยคนล่างท้อง มาเจอลมเนาะตอนดับก็ค่อย
แต่ถ้าเกิดเป็นรถตลาดอ่ะก็คือดึงสวิตช์กุญแจทิ้งได้เลยสตาร์ทติดเลย แต่อันนี้ไม่รู้อ่ะ เอาน้ำก่อนพี่
สีแดงด้วย
แดงเข้ากับไอ้เส้นนึงเนี่ย
เฮ้ย
สีแดงเข้าด้วย
เล่นเนี่ยเหรอ
เมื่อกี้ตรง
เบอร์ตั้มใช่
พี่ลองหมุนไปเนี่ย
พึ่งสีแดงมัน
แดงด้วยพี่ลองหมุนไปเนี่ย
อันนี้กับ ปั๊บ
มึงถ่ายเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
ล็อกแดงแรก โดนแดงกับคู่นี้ กับอันนี้
ตอนแรกก็ฟื้น ตอนนี้ร่วงอีกแล้ว
ร้อนอีกแล้วร้อน
เจอสเปรย์เย็นเข้าไปเนี่ย นวัตกรรมใหม่ เดี๋ยวกูจะไปหาซื้อ เอาไปฉีด
แก๊กแรกไฟหน้าไม่ติด แก๊กไฟหน้าติด
รีวิวครับ
ใช่มันจะเป็นสองแก๊ก
สเปรย์เย็น
แก๊กติด
ฉีดปุ๊บเย็นปั๊บฉีดปุ๊บเย็นปั๊บนิ่มก็แข็งทันที
ไม่ติดแต่แก๊กสองเนี่ยใช่ที่มันคู่กันอ่ะ
เราเมื่อกี้ เอาไงอ่ะ
เชิญครับ
รู้เรื่องแล้วรู้เรื่องแล้ว
ดูแบงค์ของตัวอย่าง
ดูแบงค์ของตัวอย่าง
เนี่ยทริปแรกก็เล่นเลย
เจอกันมาแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แบตหมดเปล่าแบตรีโมทอ่ะ
คันนี้เป็นไรอ่ะ
แบตรีโมทอ่ะ
จะบอกนะแค่ดันมาเราติดต่อนะ
อะไรอ่ะ
ดันแรงเลย เออเป็นไร มันไม่ติดอ่ะพี่
เฮ้ยเปลี่ยนล้อดิอย่างนั้นอ่ะ
ดูตรงไหนตังค์เนี่ย
เตรียมตัวเลยกูว่า
โอ้โห
เฮ้ยมึงสุดยอดว่ะ
เฮ้ยจริงนะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ปั๊มสุดท้ายแล้วครับ ก่อนถึงสิงห์บุรี
ตอนนี้อยู่ที่ไหนพี่
ปั๊ม ก่อนถึงสิงห์บุรีครับผม
ประเทศอะไร
ประเทศ สิงห์บุรีกันนั่นแหละ เอ้า เน่เน่เน่
เฮ้ยพอแล้วเดี๋ยวร้องไอ้สัส เฮ้ยหลานลูกหลานกูเดี๋ยวร้องพอ
ไอ้แต่รอได้เข้าเครื่องแล้วน่ะ ถ้าเข้าไปนี่
เฮียปิดเพลงเลยแม่งเซ็งแม่งปิดเพลงเลย
ไม่ต้องฟังก็ได้พวกเหี้ย
อุตส่าห์เปิดเพลงให้ฟังไอ้
ยังไม่ออกอีก
ที่จอดนี่ไม่ได้เติมน้ำมันนะครับ แวะแต่งรถ แต่งกัน4 คัน
โอ้ยนานๆจะได้เห็นพี่บิ้นซ่อมรถนะครับ กับตา
ถึงมือช่างใหญ่ฮาร์เลย์
อันนี้มีแผนว่ายังไงบ้างพี่
เปลี่ยนเครื่องฮะ
นี่โหเพิ่งเอา M16 ก็ละคราวหน้า ซื้อมา2 คันไม่เป็นอะไรคันนึงดีกว่า
เดี๋ยวมาวิ่งจ้า
เอาเลย
ทีหลังจะตามไอรอน
ไปร้านลูกน้อง รับดูนี่ไง
เป็นไง
พี่โอ้ย
โรคติดต่อ
พี่โอ้ย ทุกคลิปอะของจริงหมด
โอ้ ไง M8 เจอไอรอนไหม
นี่กองอะไรกองตู้ปลาปะเนี่ย
ข้าวกล่องข้าวกล่อง
แล้วแม่งซ่อมใน น้าจะฝากกองแล้วก่อน ไม่ร้อนเลยซื้อมา200,000
แล้วมันเข้าไปยังไงวะ
บรรยากาศ
โอ้มันต้องมีอยู่แล้วพี่นัน
ใส่เข้าไป
โอ้โห กดมาไล่มา103 500 กว่าโลแล้วเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่หงทองนะครับ ขอโทษ จอห์นนี่วอลเกอร์โกเลเบลเย้กินแดงกินแดงกินแล้ว ของพี่เขาไม่ใช่ผม
300,000 เราชุดแรกเลยไม่เรียก พอพาเราผ่านปุ๊บนี่ต้องมาอีกแน่เลยแม่งเลยจับ ก้อนไอ้เหี้ยก้อนของปลอม บอกไป
เข้าป่าเข้าป่า
ไอ้โต้งแนะนำว่ะเราส่งรถขึ้นไปหมดเลย
คือเราซ่อมรถไม่เป็นอ่ะ ผมว่าจะไปเดินเช็คลมยางให้กับรถทุกคันครับ เรามีกระบอกเช็คลมยาง
กูไม่ต้องเช็คกูนะ
เอาเติมลมไหมพี่
เดี๋ยวไม่เอาแล้ว
มาเลยนะ
เพราะว่า
คือโชคดีนะที่เจอพี่บินนะครับ เพราะว่าพี่บินเป็นช่างที่ไว้ใจได้ที่สุดในเบดี้โดสแล้วครับ ผมเคยเอารถไปทำกับเขานะครับ เขาบอกเอ้ยอุ้ยมึงเอากลับไปเถอะ แต่ไม่ใช่โชเวลผมนะ รถไอ้โต้ง <laughs> รถไอ้บังอ่ะ
คาบูจีนป่ะ
คาบูจีนอ่ะ เจ็ดเจ็ด ไม่ได้ S S นะเจ็ดเจ็ด
อ๋อไอ้ตัวนั้นอ่ะไอ้เคเบิลไทอ่ะมันไม่น่าใช่หรอกน่าจะรัดไอ้ไว้ว่ะ
ใช่พี่ไอ้รัดไอ้ตัวต่อเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่ใช่ เดี๋ยวผมกด
ตัดเข้าโฆษณาสักครู่ครับ ยาดมตาอุ้ยออฟรีเวียสครับ เดี๋ยวผลิตรอบหน้าสั่งได้นะครับ
ช่างดมสิโอ้โหช่างออกเรา
ถ้าช่างทำงานเหนื่อย
แล้วใคร
ขมับช่าง
เปิดมาที่เป็นตะแกรงนี้
ลูกกู
เป็นตะแกรง
โทรมาบอกป้า เอาสั่งให้หนูอันนึง
ไม่ทัน
เออ
พอดีว่าขายดีมากครับ เดี๋ยวผลิตรอบใหม่นะครับ
ทำมากี่อันขายดีมาก
30 50 อันครับ หมดในชั่วโมงเดียว ไม่ใช่ว่ากลัวหมดนะครับ ตังมีแค่นั้น
ไปแจ็คมั้ง
ครับ สวัสดีครับ
ว่าไงนะ มีอะไรจะพูดไหม
ไม่มีอะไรเลยครับ
ไอสัตว์หน่อยสิ
ไอ้เหี้ย
อันนั้นมัน
ไอ้เหี้ยได้ไหม
อันนั้นมันไข่วะพี่ มันมาครอบเปล่า